โคมแม่ลูกครับ สองหมื่นสองครับ ตัวนี้เปิดราคาหน้าคอกครับเพิ่นว่าครับ ขายขาดทุนแล้วครับ โคมนี้ครับ อยู่โดนแล้วครับสองหมื่นสองลูกตัวเมียครับ นอนอยู่หันครับ เป็นลูกสมเทียมมาอยู่ครับ ได้สองเดือนแม่ผัดขึ้นแล้วครับ ขึ้นได้สามสี่มือหามือนี่แหละครับ เพิ่นบ่ทันได้ผสมให้พี่น้องไปผสมเอาครับ งัวประมาณกับลูกสามครับ พี่น้องครับ ซะสองครับพี่น้องครับ นอกนั้นพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลครับ เสียค่ารถให้บ่าวตึงเอาเด้อครับ เด้อโลละสิบห้าบาทครับ ไปทางพุทธ ไป เพราะว่าตัวนี้เพิ่นขายขาดทุนแล้วครับ เพราะว่านว่าครับ สองหมื่นสองครับ ลูกสาวงามๆครับ โอ้ยลำยาวๆย่นๆนะครับ ใครอยู่ใกล้อาจสิได้เปรียบครับตัวนี้ครับค่ารถอาจสิบ่แพงครับใครอยู่ใกล้ครับ อยู่บางร้อยโลเนี่ยก็สิพันหาครับก็สิตกสองหมื่น สามพันห้าร้อยครับ กับงัวครับ ถือว่าหนาเลี้ยงครับ เพศดำดีครับ งัวก็ไข่อยู่ครับถ่ายรูปบ่ค่อยขึ้นตัวนี้ครับถ่ายรูปบ่ขึ้นครับ เพราะว่านไปทางใดเนาะเพราะว่านครับ ไปเกี่ยวหญ้าตากฝนบ่เนาะ หญ้าอยู่นี่อันบ่ทันยาวครับเพิ่นสิให้ยาวๆซะก่อนเพิ่นจังเกี่ยวครับ มื้อนี้มีมาฝากพี่น้องครับ เป็นงัวแม่ท้องแปดเดือนแล้วก็งัว แม่ลูกหนึ่งโคมครับ อยู่ของงัวพ่อว่านครับ โอ้ยแห้งๆนะพี่น้องแห้งตกแห้งๆบัดนี้ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึงปทุมราชขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม